สวัสดีสวีดัสครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี เอฟ ซี ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนำประเด็นดีๆสิ่งดีๆมาฝากมาตอนพี่น้องเฮาคือเก่ามาพูดตามสไตล์ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือพูดด้วยเหตุด้วยผลบ่แม่นเว้ามั่วๆเอาพูดจากหลักฐานเชิงประจักษ์มาเว้ามาตอนพี่น้องเฮาพี่น้องเฮาคือเก่าพี่น้องครับ พ่อ กานต์ชัยครับพ่อ กานต์ชัยหรือพ่อกำนันของเฮาเจอศึกหนักแล้วครับพี่น้องวันที่ยี่สิบหกวันที่ยี่สิบหกมีนา เป็นหยังคือวางสั้นผมสิท้าวความให้ฟังเลยตั้งแต่ เรื่องของตั้งแต่พี่แม่นมณีวันเนาะครับเนาะ ปล่อยเพลงครับมื้อนั้นผมว่าสิเว้าอยู่แต่ผมบ่เว้าย่านถือเขาว่าให้ผมก็เลยบ่เว้าจนผมมานั่งวิเคราะห์เห็นผลแล้วผมก็เลยว่าเรื่องนี้คือเรื่องจริงครับพี่น้องเป็นหยังคือวางสั้นวันที่พี่แม่นปล่อยเป็นหยังคือบ่ขึ้นมา ผมสิเว้าให้ฟังว่ามื้อนั้นเป็นมื้อที่ตรงเดียวกันกับแมนยูลิเวอร์พูลเจอกันแล้วพอดีแมนยูไปชนะลิเวอร์พูลอันนี้บ่ได้ว่าให้ทีมลิเวอร์พูลเด้อคือเหตุและผลวันนั้น เขาเตะแล้วประมาณเที่ยงคืนนี่แหละครับพี่น้องผมก็ตื่นเช้ามาประมาณตีสี่มานั่งเบิงคลิปไฮไลท์ของช่องที่เขาเอาลงเนาะครับเนาะคนเบิงไปล้านกว่าไหม คือแล้วประมาณเที่ยงคืนที่เพราะว่า เอฟ ซี แมนยูนั่นเยอะอยู่แล้ว พอพ่อแมนยูชนะลิเวอร์พูลปุ๊บมันเป็นเหตุการณ์ที่ ที่ เอฟ ซี แมนยูหลายเนาะครับพี่น้องอันนี้ขออนุญาตเท้าความนิดนึง ผมตื่นเช้ามาตีสี่คนเบิงล้านกว่าแล้วเนาะครับผมก็เลยเลยเลยคิดว่าเหตุผลวันนั้นที่พี่แมนฝืดเพราะว่านี่แหละเจอคลิปที่ว่าแมนยูไปชนะลิเวอร์พูล แมนว่าครับพี่น้องอันนี้คือบอกให้ให้ฟังว่าเหตุการณ์วันนั้นเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วยกมาฮอดพ่อ กานต์ชัยเฮาเป็นหยังคือว่า เจอศึกหนักเจอศึกหนักคือ มีด้วยเหตุและผล ศึกหนักหยังครับวันที่ยี่สิบหกมีนา ทีมชาติไทยครับพี่น้องเจอทีมชาติเกาหลี เหตุผลเป็นหยังคือว่าคนสีมาเบิงทีมชาติไทยหลายไงครับพี่น้องเพราะว่าทีมชาติไทยไปเตะเสมอเกาหลีมา เสร็จแล้ววันที่ยี่สิบหกมีนา ทีมชาติไทยไปเจอทีมชาติเกาหลีครับพี่น้อง ก็คิดเอาได้ละครับรับทีมชาติคนเมืองประเทศเนาะเบิง ผมก็เลยมองว่าถ้าพ่อ กานต์ชัยอยากติดหนึ่งมาแรงพี่น้อง เอฟ ซี เฮาต้องซอยกันดันแต่เช้าเพราะว่าตอนแรกทีมชาติไทยจังสิเตะกับทีมชาติเกาหลีครับผมพี่น้องอันนี้คือพูดด้วยเหตุด้วยผลตามสไตล์ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดถ้า เอฟ ซี ของเรา เอฟ ซี พลังเงียบทั้งหลายอยากให้พ่อ กานต์ชัยติดหนึ่งมาแรงต้องดันตั้งแต่เช้าเลยครับพี่น้องพ่อ กานต์ชัยปล่อยเพลงปั๊บพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านต้องช่วยกันดันต้องซอยกันเบิ่งผมเต็มที่อยู่แล้วครับระดับพ่อ กานต์ชัยพ่อฮักของหลาน้อยผมดันเต็มที่พ่อกำนันพ่อผู้นำของ เอฟ ซี พลังเงียบของเขาเพราะว่าที่ผมบอกมาแต่เริ่มต้นแล้วว่าเจอศึกหนักศึกหนักก็คือนี่แหละทีมชาติไทย เจอทีมชาติเกาหลีเพราะทีมชาติไทยเพิ่นได้กระแสมาจากการเสมอทีมชาติเกาหลีเนาะครับเนาะระดับ โลกที่ประเทศไทยเนี่ยหนึ่งร้อยหนึ่งของโลกณตอน ตอนที่จะเจอ ประเทศเกาหลีอันดับยี่สิบสองของโลกเนาะไปเสมอเขามามันก็เป็นไวรัลกระแสมาพี่น้อง พ่อ พ่อ มาแมตช์สองมาเตะอยู่ประเทศไทยมานี่ คนก็เลยตามเบิงไงครับพี่น้องผมก็เลยบอกว่าหนึ่งการถ่ายทอดสดก็ดีแม้กระทั่งไฮไลท์ที่คนเอามาลง แม่นบอกครับพี่น้องคนก็สิเบิงหลายเมื่อประเทศไงผมก็เลยว่าวิธีแก้วิธีเดียวที่เราจะดันให้พ่อ กานต์ชัยเฮาติดติดหนึ่งมาแรงคือปล่อยปุ๊บดันเลยลุยเต็มที่ครับพี่น้องให้กำลังใจพ่อ กานต์ชัยเฮาสู้เต็มที่ถามว่าพ่อ กานต์ชัยได้ขอร้องไหม ถึงไม่ขอก็ดูครับผมเพราะเชียร์ไงเชียร์ให้กำลังใจพ่อฮักหลาน้อยเพราะพ่อ กานต์ชัยทำเต็มที่กับหลาน้อยสนับสนุนหลาน้อยเต็มที่ เอฟ ซี ในฐานะเราเป็น เอฟ ซี หลาน้อยเราก็มองเห็นคนที่รักหลาน้อยเมตตาหลาน้อยก็อยากทำสิ่งที่ดีเพื่อตอบแทนพ่อ กานต์ชัย ต่อให้พวกเราไม่ได้โอนมาลัยไปช่วยแต่เราก็พร้อมที่จะดูคลิปของพ่อ กานต์ชัยซอยกันเบิงซอยกันดันเต็มที่ความรักความเมตตาครั้งหนึ่งในชีวิตของพ่อ กานต์ชัยเพราะว่าผมฟังแล้วว่าเพลงพ่อ กานต์ชัยนี่ม่วนอีหลีครับพี่น้องเป็นสิ่งที่น่าสนับสนุนมากๆเพลงเราม่วนพี่น้องผมฟังแล้วป๊าดม่วนคักม่วนเนี่ยคือสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่เราควรสนับสนุนพ่อฮักของเฮาเป็นสิ่งที่ดีครับผมพี่น้องนี่แหละครับพี่น้องการที่ผมพูดในประเด็นนี้ก็คือพูดด้วยเหตุด้วยผลคือยกประเด็นให้พี่น้องได้มองเห็นภาพให้ชัดเจนเนาะบ่แม่นว่าหนุ่มโอนคนเล็กมาว่าของฉันนี่สิคือทุกอย่างมันมีเหตุและผลของมันในตัวเนาะครับพี่น้องเนาะเพราะว่ากระแสนี่แห้งอีหลีเรื่องนี้คือทีมชาติไทยไปเสมอเกาหลีเนาะแล้วเพิ่นก็สิมาเตะอยู่บ้านเฮาบัดนี้คนก็สิเบิ่งหลายได้บัดนี้แม้กระทั่งการถ่ายทอดสดจังซี่นะนี่แหละครับเหตุและผลที่ผมว่าทำไมพ่อ กานต์ชัยถึงเจอศึกหนัก แล้วทุกอย่างมันมีวิธีแก้วิธีแก้ไขเพราะเขาเตะตอนแรกเขาก็ดันสู่เต็มที่นี่คือความสุดยอด สำหรับช่องหนุ่มวนกฤษขอสัญญาตรงนี้ดันพ่อ กานต์ชัยเต็มที่สนับสนุนพ่อ กานต์ชัยเต็มที่พ่อเล่าในสุดยอดอีหลีพ่อ กานต์ชัยผมยอมใจเล่าการที่เล่ามาไล่สด รวบรวม เงินที่ได้แล้วมามอบให้หลานหน่อยโดยที่เราไม่ได้เสียเสียดายเสียใจเลยแล้วมันก็บ่แม่นหน้าที่ของเราแต่เราเลือกที่จะทำ นี่ไง พอเขาเลือกที่จะทำนี่ไงแสดงบ่งบอกถึงความรักที่พ่อ กานต์ชัยมอบให้แก่หลาน้อย ป้าสุดยอดนี่เราเต็มใจทำแล้ว เอฟ ซี พลังเงียบก็ร้อมพร้อมกันที่จะสนับสนุนร่วมกันกับพ่อ กานต์ชัยแม้กระทั่งพี่อิเตอร์ครับพี่น้องนี่คือทีมงานพ่อมือนั่นวันที่ยี่สิบหกผมบอกเลยว่าขอขอให้พี่น้องเฮาซอยกันดันกันดันให้พ่อให้กำลังใจพ่อดันเต็มที่ก่อนที่จะหอดตอนแรกว่าสิเตะกับตอนแรกพวกเฮากับดันติดหนึ่งมาแรงไว้ก่อนสบายใจพี่น้องสู้เต็มที่เพื่อพ่อ กานต์ชัยนี่คือความรักความเมตตาให้สมเกียรติที่เราได้สนับสนุนหลาน้อย ใครรักหลาน้อยหมู่เฮาก็พร้อมที่จะดันหลาน้อยสนับสนุนเพิ่นเพราะว่าเพิ่นมาด้วยใจแม่นบ่ครับพี่น้องนี่คือความสุดยอดบ่ธรรมดาอีหลีครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้หลาน้อยก็ไปเรียนอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องมีโอกาสอย่าลืมเลยครับเด้อไปให้กำลังใจหลาน้อยไปสนับสนุนหลาน้อยให้เป็น แบบเต็มเลยเต็มกระสังกะสีให้เต็มไปเลยเต็มสังกะสีขันแม่นขันแม่นสังกะสี เต็มก็คือให้ขยายไปเลยนะครับพี่น้องนี่คือหลาน้อยเวลาหลาน้อยเห็น เอฟ ซี มาหลายหลาสิม่วนเพิ่นสิฮ้องบ่เมื่อยนะสังเกตเด้อมื้อใด เอฟ ซี มาหลายเพิ่นสิหาวดอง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 ตามสไตล์หลาน้อยนี่คือความสุดยอดของหลาน้อยและอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ผมเบิ่งหลาน้อยซุปเปอร์สตาร์ตั้งแต่วันแรกที่ฮู้จักมาจนฮอดมื้อนี้คือการกินหลาน้อย เป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายบ่มีแสดงครับณวันนั้นกินอะไรมาณวันนี้หลาก็กินคือเก่าคือจังว่าการกินกินไอ้ต้มอึ่งนี่แหละครับพี่น้อง หลาน้อยกินอย่างไรมื้อน่ะก็กินมื้อนี้นี่คือเด็กคือเขามาด้วยใจจริงมาด้วยใจบริสุทธิ์ตรงเดินมาจากไหนก็อยู่จังซั่นบ่มีการเสแสร้งบ่แม่นว่ามาเริ่มต้นแล้วมาเสแสร้งเสแสร้งแล้วพอนานๆไปเศร้าเฮ็ดบ่แม่นนี่คือตัวตนหลากินจังไดอยู่ไหนแม่กระทั่งหลากินจุนี่หลาก็ยังจุอยู่เด้ครับพี่น้อง หลากินต้มมึงก็ยังกินคือเก่านี่คือสไตล์หลาน้อยแล้วเมื่อคืนผมมักภาพเหตุการณ์ที่ผมเอาเพิ่นเอาต้มอึ่งไปอ่างพ่อเพิ่นเนาะเพิ่นได้เพิ่นบ่ปล่อยเด้ใส่ศอกหิวย่างเลยนี่คือ ของมักเนาะ เพราะ <laughs> มักอีหลีเบิ่งแล้วมักของมักอีหลีผมสมยอมใจแล้วอีกอย่างหนึ่งป้าอำนาจเราต้มเนาะ พอนนท์เพิ่นก็ไปซื้อมาฝากซื้อมาฝากป้าอำนาจเราต้มเองเพิ่นมักเด้เนาะเพิ่นหิวหิวเมื่อครับพี่น้องของมักเนาะความรักความรักของพ่อนนท์เพิ่นก็มอบให้แก่ลูกสาวนี่คือของจริงพ่อนนท์เราโอ้ยพ่อนนท์แม่บีนี่ของจริงอีหลีลูกสาวหลาว่าอยากได้หยังอยากกินหยังเพิ่นก็หาให้ ถ้าคนไม่รักกันจริงนี่ขี่รถผ่านก็บ่จอดเด้ อันนี้ขี่รถผ่านมันก็จอดไปย่างหาเบิงไปซื้อซื้อมาได้เห็นบ่ก็ได้พอเพิ่นได้ก็สมเพิ่นมากเนี่ยทั้งกินทั้งห่อไปจอดอยู่เซเว่นพี่น้องก็ไปนั่งกินนี่คือซุปเปอร์สตาร์นะถ้ามีเงินเก็บก็มีเงินหลายล้านแต่บ่เคยคิดว่าเจ้าของดัง ใช้ชีวิตยังไงอยู่ยังไงกินยังไงตามสไตล์หลาน้อยนั่นว่าครับพี่น้องนี่คือของจริง ไม่เคยเสเสแสร้งตั้งแต่วันแรกจนถึงทุกวันนี้กินยังไงเดินยังไงอยู่ไหนก็อยู่สั่นของจริงครับพี่น้องของแท้สุดท้ายท้ายสุดละครับขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็ขอให้พี่น้องเราอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยคือเก่าสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับเข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่าสุดท้ายท้ายสุดขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวีดัสครับ